ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาทั้งหลาย และในวันนี้นะครับ คุณก็อยู่กับรายการข่าวเด็ด7ย่านน้ำ และคุณก็อยู่กับผมเช่นเคย กีรยุทธ์สุดหลอนยา และในวันนี้นะครับก็มีเหตุสลดน่าเกิดขึ้น นั่นก็คืออมงกุสฆ่าคนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการที่สังหารกันแบบ แย่มากเลยนะครับ ผู้เสียชีวิตนะครับก็คือนายณชนนท์ขนโก้นะครับ ก็ตัดภาพไปดูเหตุการณ์กันเลยนะครับ มีคลิปถ่ายติดแล้วก็มีรูปผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ และเราขอคั่นรายการสักครู่นึงนะครับ
คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ใช่หรือไม่ ร้อนก็ร้อน เหงื่อเปียกเสื้อ เราขอแนะนำ
ผิดด้าน และนี่ก็คือพัดฟ้าเย็นสบาย ใช่นะครับ นี่คือพัดฟ้าเย็นสบาย ที่ขายในราคาเพียง 30 บาทเท่านั้น หากคุณโทรมาในเวลานี้นะครับ เราไม่มีของแถมให้ แต่สรรพคุณของมันนะครับ สามารถใช้พัดได้เย็นสบายนะครับ แต่พัดลมน่าจะเย็นกว่า เอาเป็นว่าช่างหัวมันนะครับ โทรมานะครับ 080 ครับ และข่าวหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดี เกี่ยวกับแก๊งตั้งวงไพ่พนันกัน ใช่ครับ แก๊งม.1 ไพ่พนันกัน และในวันนี้นะครับเขาก็ได้ทำการเล่นกันอีกรอบหนึ่ง แต่ในวันนี้
ถ่ายเห็นชัดเจน
พลตำรวจเอกณัชนรหลอน ผมว่า ชื่อเขาแปลกๆนะครับ ถึงขั้นที่ต้องเซ็นเซอร์เลย ตอนนี้นะครับ แก๊งไพ่พนันนะครับ สามารถถูกจับได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดี ไปดูภาพเหตุการณ์กันเลยดีกว่านะครับ
หนังคาเขาเลยครับเนี่ย หยุดครับหยุด หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับผมจับ จับ จับให้หมดจับ
นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับเนี่ย และในวันนี้นะครับ รายการข่าวเด็ด7ย่านน้ำก็ต้องขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ และต้องขอขอบคุณ ลม อะไรเย็นสบายนะ และในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ คุณ ต้นหินะครับ ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ